ค่ะก็ในที่สุดก็มีคอนเสิร์ตของพวกเราสี่คนนะคะ 4 Queens Concert ค่ะ
ไม่หยุดขึ้นเลยค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
ค่ะก็ 4 Queens Concert นะคะ ก็เป็นคอนเสิร์ตที่เชื่อว่าแบบหลาย ๆ คนที่ติดตามพวกเราสี่คนนะก็น่าจะตื่นเต้นมากๆค่ะรวมถึงพวกเราด้วยพวกเราก็ตื่นเต้นมาก แล้วก็ดีใจมากค่ะที่มันเกิดขึ้นก็ขายบัตรพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 2 สิงหาคม 10 โมงเช้าค่ะทาง The Concert Application ค่ะ
เห็นบอกว่ากว่าจะหาเวลามารวมตัวกันได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
เตรียมการกันมานาน เพื่อให้มีวันนี้ได้ใช่ค่ะแล้วก็
เพราะคิวทุกคนยากมากเลยนะจริงๆแล้วใช่
คิวยากใช่
ถ้าถามว่าคิวใครยากสุด
โหทุกคนเลยอ่ะ
มันยากเหมือนกันหมดเลยค่ะ เพราะว่ามันเหมือนแบบถ้าคนนี้ว่างวันนี้ ก็ไม่ได้แปลว่าอีกคนจะว่างด้วยมันเหมือนมันไม่ตรงกันซะมากกว่าใช่
ใช่ เหมือนพวกเราแบบเป็นศิลปินก็มีแบบการทัวร์คอนเสิร์ต มีแบบหลาย ๆ อย่างที่แบบว่าสมมติว่าคนนี้อยู่จังหวัดหนึ่งอีกคนอยู่จังหวัดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
งานอื่นๆใช่ใช่
ก็เหมือนแบบทำให้การนัดกันมันยากมากๆ อย่างแบบนัดกินข้าวก่อนหน้านี้คือนัดยากมาก แล้วก็พอมีคอนเสิร์ตนี้ก็คือรู้สึกว่าแบบ คนหาคิวเก่งมากเก่งที่สุดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเก่งมาก
จริง จริง ใช่
ย้อนกลับไปใครเป็นสารตั้งต้นของคอนเสิร์ตนี้สี่คน
สารตั้งต้นค่ะ
ดีไหม
อะไรนะ
ผู้ใหญ่
อ้าววี
มีไปตั้งต้นตรงไหน
จบ ไม่จริงๆจะบอกพวกเราถ่ายรูปรวมกัน
อ๋อ
แล้วก็แฟนคลับมาติด
ไม่แต่จริงๆแล้วเหมือนตอนแรกค่ายอะคุยกันสี่ค่าย
ไม่จริงๆอ่ะเรา คุยกันก่อน
เออใช่
ใช่แล้วเขาก็มองว่าเออเราเองก็อยู่ในแบบวงการกันมาแบบวงการเพลงมานานพอสมควรแล้วเส้นทางดนตรีของเราแต่ละคนเรา
อืม
fight มาเยอะเราเดินทางผ่านอะไรมาเยอะแล้วมันก็ถึงจุดที่แบบเอองั้นรวบยอดทีเดียวก็ดีเหมือนกันมันการเป็นการแบบว่าเออนี่คือยุคแห่งสี่สาวนี้นะ
ก็ดีใช่ ใช่ใช่
จริงๆคิดไหมว่ามันจะมีวันนี้สำหรับเราสี่คนนะ
คิด คิดค่ะ
อะไรที่มันให้วีตั้งเป้าว่าฉันจะต้องมีเป็นสี่คนนี้
เออ
จริงๆมันไม่ใช่ไอเดียของพวกเราหรอกจริงๆแล้วเนาะมันก็เป็นไอเดียของผู้ใหญ่ใช่ของแต่ละค่ายที่จับมือกันแล้วก็เหมือนพอเรารู้ว่ามันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นแม้ว่ามันจะยังไม่เกิดขึ้นจริงในตอนที่เราคุยกันตอนแรกเพราะมันเป็นช่วงโควิดเนี้ยแต่เรารู้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็จะเกิด
ไอเดียของแต่ละค่ายใช่
ใช่ค่ะ
คือนะตอนที่เราถ่ายรูปด้วยกันรอบแรกอะคือจริงๆเราจะมีคอนเสิร์ตด้วยกันแหละแต่ตอนนั้นยังไม่มีชื่อ 4 Queen เลยค่ะคือต้องขอบคุณแบบคนที่คอมเมนต์เพราะว่าเขาเป็นจุดเริ่มต้นของการทำให้เราได้ชื่อนี้มาด้วย
ใช่
อย่างความพิเศษของคอนเสิร์ตนอกจากเสียงแล้วหลายคนก็คาดหวังเรื่องอื่นอีกแต่ละคนเตรียมอะไรยังไงบ้างให้รู้สึกว่าว้าว
production ก็จัดเต็มอยู่นะ
เออ
แค่ผังคอนเสิร์ตออกมาทุกคนก็ตกใจอยู่นะอะไรเงี้ย
เราศิลปินเองก็ตกใจใช่เหมือนกัน
ก็ตกใจอยู่นะ แบบเวทีหมุนได้อ่ะ 360
เวทีก็ center stage ใช่
ใช่
ในเรื่องของ guest หลายคนก็คาดหวังนะ จะไม่ใช่ที่เราคิดคาดคิดใช่ไหมหรือว่า
พี่ภาคคิดว่าเป็นใครดีกว่า
นี่ก็บอกเป็นผู้ชาย
เออ
อ่าไม่รู้
ไม่รู้
ระบุได้ไหมว่าผู้ชายต้องเป็นแบบไหนถึงจะขึ้นมาแล้วรู้สึกว้าว
ไม่รู้ไม่บอกอะไรทั้งนั้นค่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้บอกอะไรไม่ได้เลยอ่ะใช่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ใช่
เรามีส่วนในการเลือก guest
มีค่ะ
มีค่ะก็เป็นชื่อที่เราก็โยนกันเข้าไปอยู่ใช่
มันเป็นเหมือนศิลปินที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่แบบเหมือน น่าจะชื่นชอบอ่ะแล้วก็อย่างพวกเราเองก็รู้สึกว่าแบบมันเหมือนแบบพวกเรามีสีสีแล้วในคอนเสิร์ตเราอยากได้สีต่างๆเข้ามาทำให้คอนเสิร์ตเราแบบมีสีสันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่คุณเดาอยู่ก็ได้ค่ะ
หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได
ไม่ได้ก็ได้
้
ซึ่งคุณก็รู้ว่าใครเหรอ
แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นก็แบบว่ารอติดตามกันค่ะแบบเซอร์ไพรส์ตอนนั้นเลย
อืม
แสดงว่ามีของแต่ละคนเลยป่ะหรือว่ารวมกัน
ใช่ ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เอาเป็นว่ารู้กันว่าเวทีนี้คือจัดเต็มแน่นอน ไม่ว่าจะทั้งโชว์เสียงเพลงแสงสีเสียงนะคะ แล้วก็ยิ่งเป็น center stage ด้วยอ่ะคือแปลว่ามันจะไม่มีที่นั่งที่ไม่ดีขนาดนั้น คือจะสามารถมองเราเห็น
มองเห็น
ได้ 360 องศาแน่นอน เพราะฉะนั้นต้องไปกดบัตรค่ะ เพราะว่าโชว์มันจะปังแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างเสื้อผ้าล่ะเสื้อผ้ากับลุคอะจะยังไงบ้าง
ถูกต้อง โห
ดูวันนี้ก็รู้เลยนะคะว่าไม่เบา
ใช่ ใช่
ไม่เบาไม่เท่าไหร่มือไม่ได้มาด้วยกันด้วย
ไม่เพราะว่าแต่ละคนน่ะ
เอาคนละสไตล์ไง
เรามีคนคือเราสี่คนไม่เหมือนกันเลยค่ะ
ใช่
เราไม่เหมือนกันเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีความแบบเป็นตัวของตัวเองกันอยู่ค่อนข้างเยอะแต่จริงๆ
ก็มาด้วยกันนะแต่มาแบบไม่เหมือนกัน
ออกมาแบบ color block คนละบล็อกไง
อ๋อใช่ ใช่
จริงๆจะมีการสลับชุดกันใส่ไหมอิงใส่ของโบกี้โบกี้ใส่ของอิง
แต่ละคนมีสีของตัวเอง
ได้ไหม
อยากเห็นเหมือนกันนะต้นก็อยากเห็นนะ
ได้นะเลยเหรอเพื่อนได้เลยเหรอคือไม่จริงๆจะบอกว่าหลายๆคนอาจจะดูแบบโซนเนี้ยชุดก็คือเหมือนเป็นชุดงานแถลงข่าวเนาะหลายๆคนอาจจะเห็นชุดในตัว
ใช่
KV คอนเสิร์ตไปแล้วคือจะบอกว่ามันแบบมันมีความที่
ค่ะ
เกินปกติของพวกเราไปนิดนึงคือเหมือนแบบมีความมันเป็นเรื่องที่ดีคือเพราะว่ามันทำให้พวกเราเนี่ย
มีความควีนไงควีน
ใช่มันจะทำให้พวกเราเนี่ยได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำ
เออ
ใช
แน่นอนแม้กระทั่ง่แบบ KV ก็คือทุกคนแบบว้าวแล้วใช่ไหมเพราะว่าฉะนั้นคอนเสิร์ตก็ว้าวกว่าแน่นอน
โบกี้ขยายคำว่าเกินปกติของพวกเราไปแล้วเป็นยังไงบ้างกับชุดที่เมื่อกี้อิงพูด
เป็นปกติ
ให้หนูขยายเหรอ
เกินปกติ
ก็หมายถึงว่าเป็นชุดที่มีความพิเศษขึ้นมี
พิเศษ
detail ที่เข้ากับ character ของแต่ละคนมากขึ้น โดยที่ทุกอย่างถูกคิดค้นไว้แล้วว่าจะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนยังไง ก็ดึงสิ่งที่ดีของตัวเองแต่ละคนออกมาเป็นไพ่แต่ละใบ เป็นแบบเหมือนเป็น สัญลักษณ์ของแต่ละคนค่ะ
ใช่
ก็จากที่กระเทยไปแล้วก็กระเทยไปอีก
เออไปให้สุดแม่ไปให้สุด
ใช่
แล้ววันนี้คอนเสิร์ตมันจะเกิดขึ้นแล้วมันมีความกังวลอะไรไหมอ่ะ
กังวลอะไรไหมอ่ะกังวลคิวซ้อมไหม
ใช่
ตายแล้ว
เหมือนส้มแจ้งไว้ล่วงหน้าเลยเนอะ
ไม่ก็กังวลอะไรไหมอะคะใช้คำว่าตื่นเต้นมากกว่าค่ะใช่เพราะว่าหลายๆอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นก็เป็นสิ่งที่พวกเราสี่คนก็ยังไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เคยร้องเพลงด้วยกันเลยอะ อาจจะมีบ้างที่แบบว่าอิงกับโบเคยร้องด้วยกันส้มกับวีเคยร้องด้วยกันแต่ว่ารวมกันสี่คนก็ยังไม่เคยก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าพอเคมีเราสี่คนมันที่มันต่างกันมากขนาดนี้มาอยู่ด้วยกันแล้วมันจะกลมกล่อมออกมายังไงบ้าง
จากแฟนคลับเขากังวลว่าเขาจะกดไม่ทันเพราะว่าคอนเสิร์ตแต่ละคนเดี่ยวก็โซเอาในพริบตานี่มาสี่คนก็คือต้อง standby กี่โมงหรือต้องมีวิธีแนะนำให้เขากดบัตรยังไงี้
เฮ้ยแต่น ก็ฮอจุได้อึบๆอยู่นะ 15,000 อยู่นะ
ใช่อันนี้ 15,000ก็ไม่น้อยค่ะก็
ใช่
จุได้หลายเท่าของจำนวนคอนเสิร์ตของแต่ละคนเลยอะเพราะฉะนั้นน่าจะ
เป็นกำลังใจ
คิดว่าพอนะ
หรือเราต้องให้กำลังใจเขาล่วงหน้าว่ายังไง
อย่าตื่นสายอ่ย่าตื่นสายค่ะ
เป็นกำลังใจใช
อย่าตื่นสายเหมือนน้องโบกี้
ตื่นกี่โมงคะ
10:01
โอ้ยสายแล้ว
ใส่แล้ว
ไปแล้วไม่ได้
สายแล้ว
สายแล้ว
ต้องล่วงหน้าต้องล่วง
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
บัตรหมดแล้วตอนนั้นน่ะ
หน้า
เออองศา
หรือว่าถ้ารอบแรกมันโซเอาเร็วมันจะต้องมีรอบสองมา standby สวยไหม
อันนี้พูดตรงนี้เลยว่าน่าจะไม่
ไม่มีเพราะว่า
เร็ว
น่าจะไม่เรียกว่า
ของดี ไม่รู้ สิ่งดีๆที่พิเศษจะเกิดขึ้นครั้งเดียว
ครั้งเดียวใช่ใช่
ยืนพูดไปเลยว่ารอบสองไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
อ่ะยังไงเอาให้จบโบกี้อ่ะดูวี
เฮ้ย
ไม่รู้ แต่ว่าก็คิดว่าเอาแต่
ไม่มี
ไม่มีไม่มีก็
ไม่มีคิดว่ายังตอนนี้
เพราะว่า
คือพลาด
ไม่มี
สิ่งพิเศษอ่ะมันจะต้องเกิดขึ้นครั้งเดียว
แล้วพลาดเลย
อ่าใช่
เพราะว่าถ้าเกิดขึ้นอีกครั้งมันเป็นพิเศษ
ครั้งที่สอง
ใส่ไข่ใช่
วีอยากมีรอบสองไหมวี
ก็อยากแต่ว่าไม่น่ามี
ใช่
มันจะมีครั้งแรกครั้งเดียวไง
ใช่เพราะอีก
แบบมันมีครั้งแรกได้แค่ครั้งเดียว ถ้ามีครั้งแรกมันจะไม่เป็นแรกสองครั้งไง
เออว่ะ
อ่า
เออ มันจะประหลาดประหลาดแล้วก็ต้องแรกหนึ่งครั้ง
ถูก
เก่งมากเพื่อน
อ่า แผลสุดๆเลยแต่ละคน
ค่ะ
ให้สี่คนฝากให้กำลังใจแฟนๆที่จะกดบัตรกันด้วยแล้วก็ไปดูคอนเสิร์ต
ค่ะก็ขอฝากคอนเสิร์ตของพวกเรานะคะ 4 Queens นะคะไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยค่ะ
ครับ
พวกเราเต็มที่แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ ที่ทุกคนจะได้ชมพวกเราทั้ง 4 คนอยู่ด้วยกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะคะ 10 โมงเช้าวันที่ 2 สิงหาคมนะคะ อย่าตื่นสายแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ
ค่ะ กดบัตรที่แอปพลิเคชัน The Concert นะคะ ก็เข้าไปกดเลยรับรองว่าคุณจะได้ดูโชว์ที่จัดเต็มอลังการฟู่ฟ้าแน่นอนค่ะ ยังไงก็ฝากคอนเสิร์ต 4 Queens ด้วยค่ะ
ตามเพื่อนเลยค่ะ
เพื่อนพูดแล้ว
ค่ะ
ค่ะ